How to ลุคแต่งหน้าพาแม่ไปกินกุ้งแม่น้ำจ้ะ อันดับแรกโบกกันแดดกันไปก่อนเลยนะคะ จากนีเวียค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มาเป็นคอนซีลเลอร์กลบใต้ตาแพนด้าจาก Hourglass นะคะ ตัวนี้เป็นสี fawn กลบได้มิดชิดเนื้อบางเบาดีค่ะ แล้วก็มาเป็น shading นะคะ เนื้อครีมจาก Tom Ford แล้วก็แป้ง translucent นะคะ จาก Hourglass นั่นเองค่ะ ตัวนี้ Schwarzkopf นะคะ เป็นเจลแต่งผมแต่เราเอามาแต่งคิ้วให้ตั้งนะ แล้วก็มาเป็นที่ Face Palette จาก NARS ค่ะ ขวัญจะเลือกเป็นโทนออกส้มๆ แล้วก็ตัวนี้เป็น gel liner นะจาก Chanel แล้วก็เป็น Eye Palette ค่ะ จาก Chanel เช่นกันมาใช้ขอบตาและคิ้วไปเลยจบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นมาสคาร่า Maybelline เก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เป็นลิปนะคะจาก Chanel ซึ่งไม่ติดแมสด้วยดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้เป็น Hourglass Face Palette เอามาปัดแก้ม อ่ะ ไฮไลท์ต่ออีกนิดจาก Tom Ford จบ เฮ้ยเหนื่อย อ่ะ แต่งผมแต่งผมตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ก็ทำให้ผมเรียบๆ แล้วก็ฉีดน้ำหอม Lancôme Trésor เฮ้ยไปได้ค่ะ